สวัสดี สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เป็นเอ่อ inspiration มาจากเอเลซาฟนะคะ จะเป็นลุคหวานๆ elegant elegant ก็วันนี้ก็จะเป็นผ้าไทยนะคะ เป็นผ้ามัดหมี่นะคะ ตกแต่งด้วยลูกไม้นะคะ จากคุณป้อมธีรพันธ์นะคะ ดีไซเนอร์ประเทศไทยค่ะ แล้วก็ตามด้วยรองเท้าของคริสเตียนเลบูแตงซาตินนะคะ คริสเตียนลาบูแตงซาตินนะคะ เป็นแบบว่าลูกไม้ แล้วก็แต่งหน้าวันนี้นะคะ ก็อ้อวันนี้ใส่เพชรมา เป็นดอกไม้ดอกไม้เบาๆ วันนี้ก็จะเป็นแบบพาสเทลนะคะ elegant ปากสีฟูเชียให้เข้ากับลุคในวันนี้ ผมก็จะเป็นเราปล่อยผมมาหลายวันแล้วเนาะ ปล่อยผมมาหลายวันแล้ว วันนี้รวบบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ ขอให้สนุก